อ่ะแบบฝึกทักษะนะคะข้อที่ 16 นะคะกำหนดให้ a นะคะเท่ากับ 251 นะคะแล้วก็ b เท่ากับ 802 นะคะถ้า a ส่วน b นะคะมีค่าเท่ากับก้อนนี้อันนี้คือเศษส่วนซ้อนหลายๆชั้นเนาะและ d คือหอรมอของ a กับ b นะคะแล้วนะคะ d ลบ a 4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะข้อนี้ ข้อนี้เขาถามว่าแล้ว absolute หรือค่าสมบูรณ์ของ d ลบ a 4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาค่าสมบูรณ์ของตัวนี้ได้เราก็ต้องหาค่า d กับค่า a 4ให้ได้ก่อนถูกไหมซึ่ง d เนี่ย โอเค d นักเรียนสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า d มันคืออะไร d มันคือหอรมอทุกคนสามารถหาหอรมอได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะค่า d หาได้แต่ a 4เนี่ย a 4คืออะไร a 4เราจะหายังไง a 4เนี่ยมันอยู่ในรูปของเศษส่วนซ้อนก้อนนี้ใช่ไหม แล้วเราจะหา a 4ได้ยังไงอะ a 4ในที่นี้เขาบอกว่าถ้า a ส่วน b มีค่าเท่ากับก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา a ส่วน b มาจัดรูปให้มันมีหน้าตาเป็นเศษส่วนซ้อนแบบนี้ให้ได้เพื่อดูว่าตำแหน่งตรงเนี้ยมันคือเลขอะไรนั่นเองนะคะพอได้แล้วเราก็จะได้ a 4ด้วยนั่นเองนะคะโอเคงั้นเราจะมาทำการจัดรูป a ส่วน b ให้มีหน้าตาเป็นแบบนี้กันเพื่อหา a 4นะคะ เริ่มนะคะข้อนี้จัดรูป a ส่วน b a เขาให้มาแล้วว่ามันคือเท่าไหร่มันคือ251ส่วนด้วย b ก็คือ802แทนค่าลงไป a ส่วน b เท่ากับก้อนนี้ดังนั้นเราจะทำการจัดรูปให้มันมีหน้าตาเป็นแบบนี้ให้ได้เนาะ โอเคตำแหน่งแรกไปดูตรงเศษส่วนตำแหน่งแรกตรงนี้เป็นเลข1ถูกไหมแล้วมาดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เศษเกินถูกไหมคะไม่ใช่เศษเกินเพราะฉะนั้นเราทำเป็นจำนวนคะไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเราจะต้องทำตรงนี้ ตำแหน่งแรกตรงนี้ให้มันเป็นเลข1ให้ได้ถูกไหมจาก251ให้มันเป็นเลข1ให้ได้เนี่ยเราจะทำยังไงเราก็จะเอา251หารนั่นเองโอเคนะเวลาเราเอา251หารเราต้องหารทั้งเศษและส่วน โอเคเนาะ251หารด้วย251ได้1โอเคไหม จากนั้น251หาร802ก็ได้เป็น802ส่วนด้วย251โอเคตัวแรกมาแล้วโอเคนะ ตรงนี้นะดูดีๆนะคะตั้งใจดูนะตรงนี้เอาใหม่เราจะจัดรูป a ส่วน b เราจะจัดรูป a ส่วน b ให้มันเป็นเศษส่วนซ้อนหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง a คือเลขอะไร b คือเลขอะไรโจทย์ให้มาแล้วเราก็เลยแทนค่า a คือ251 b คือ802แทนค่าลงไปจากนั้นเราจะจัดรูปตัวนี้ให้เป็นเศษส่วนซ้อนนะคะตัวแรกตำแหน่งแรกตรงนี้เป็นเลข1ถูกไหมเราจะต้องทำให้ตรงนี้มันเป็นเลข1ให้ได้จาก251ให้มันเป็นเลข1เราก็เลยเอา251หารเวลาหารก็หารทั้งเศษและส่วน251หาร251ได้1โอเคเนาะ251ไปหาร802ก็ได้802ส่วนด้วย251หารออกมาเป็นแบบนี้ โอเค 1 ตัวแรก ตำแหน่งแรกมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำต่อ เราจะทำพวกนี้ต่อ ตัวนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเศษเกินถูกไหมเป็นเศษเกินสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้นะคะ เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละได้นะคะ ได้เท่าไหร่ 802 หารด้วย 251 มันจะได้ประมาณ ได้ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ เป็น 3 ส่วนด้วย 251 251 คูณด้วย 3 ก็เป็น 3 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 2 6 เป็น 7ได้เป็น 753จากนั้นก็ได้เป็น 802 ลบกับ 753 อันนี้เหลือ 9 อันนี้เหลือ 4ได้ 49 ทันไหม อันนี้ได้ 49 โอเคนะได้ 802ได้ 49 เนาะ ก็เขียนไปเลยนะคะ ได้ 49 ส่วนด้วย 251 โอเคนะคะ อันนี้ลบก่อน เมื่อกี้นี้นะคะ เราเปลี่ยน 802 ส่วนด้วย 251 เนี่ยทำให้เป็นจำนวนคละมันได้ 3 เศษ 49 ส่วนกับ 251 ถูกไหมได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการเขียนตัวนี้แยกให้มันอยู่ในรูปของ จำนวนคละเนี่ยสามารถเขียนแยกได้ระหว่างจำนวนเต็มกับเศษส่วนถูกไหมคะ ก็เขียนออกมาเป็น 3 บวกกับ 49 ส่วน 251 นั่นเองทำไมถึงเขียนแบบนี้เพราะอะไร เพราะเราต้องการให้มันมีหน้าตาเหมือนกันนะคะ เราจะได้เปรียบเทียบกันได้เนาะ เราจะจัดรูปให้มันเหมือนกันโอเค ต่อเลย มาแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้ 1 มาแล้ว 1 ตัวนะคะ ได้ 1 มาแล้วตำแหน่งแรก คราวนี้ได้ a1 มาแล้ว a1 ของเราคือเลข 3 นั่นเอง ถูกไหมคะ a1 เป็นเลข 3 แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการ a1 เราต้องการ a4 งั้นเราต้องทำต่อไปอีกนะคะ จากนั้นคราวนี้เรามาดูตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนี้ 1 ตรงนี้ a1 ได้แล้ว คราวนี้ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งนี้นั่นเอง เราต้องทำให้ตำแหน่งเนี้ยเป็นเลข 1 เหมือนกัน จาก 49 ทำให้มันเป็นเลข 1ครูขอลอกอันอื่นไว้ก่อนเนาะ ก็เป็น 3 บวกกับทำให้ 49 เป็นเลข 1 ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอา 49 หาร เวลาหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน ถูกไหมคะ 49 หาร 49 ได้ 1 49 ไปหาร 251 ได้ 251 ส่วนด้วย 49 โอเคนะ ตรงนี้ทำให้ 49 เป็น 1 ให้ได้ ก็เอา 49 หาร 49 หาร 49 ได้ 1 49 หาร 251 ก็ได้ 251 ส่วนด้วย 49โอเคนะคะ มาแล้วนะคะ ตรงนี้เลข 1 1 ตัว 2 ตัว 1 ตัว 2 ตัวมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำต่อ มาดูก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ก้อนนี้เป็นจำนวนคละ เป็นเศษเกินถูกไหมคะ เป็นเศษเกินสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้ ครูขึ้นตรงนี้นะ ทำต่อ โอเค งั้นเราจะลอกตรงนี้ ลอกพวกนี้ลงไปก่อน ลอกไปก่อน ก็เป็น1 3บวกกับ1ต่อนะคะ ตรงนี้251ส่วน49มันเป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะ251ส่วน49 251ได้เท่าไหร่ มันได้ประมาณ5ถูกไหมคะ ได้5ถูกไหม5ได้เท่าไหร่245 245ลบกับ245ได้6เนาะ มันจะได้6เศษ49มันได้5เศษ6ส่วน49โอเคได้5เศษ6ส่วน49นะคะ จากนั้นข้อนี้นะคะ ตรงนี้เราได้แล้วตำแหน่งนี้คือ a2 เพราะฉะนั้นเรารู้ a2 ว่าคือเลขอะไรเนาะทำต่อนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ทำต่อ ตรงนี้เราต้องการให้มันเป็นเลข1โอเคปะเลข1มาละ2ตัว แต่ว่าเราต้องการทำให้ตำแหน่งตรงนี้เป็นเลข1ถูกไหม โอเคปะเพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำการเอา6หาร ตัวอื่นลอกไปก่อน ก็เป็น3บวกกับ1ส่วนด้วย5บวกกับโอเคนะคะ ตรงนี้ทำให้6เป็น1เราก็จะเอา6หาร เวลาหารก็หารทั้งเศษและส่วน6หาร6ได้1นะคะ6หาร49ก็ได้49ส่วน6นั่นเอง โอเคนะคราวนี้1มาแล้ว3ตัว1 2 3 1 2 3 1มาแล้ว a1 รู้แล้วคือเลข3 a2 คือเลข5ถูกไหมคะทำต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเศษเกินถูกไหมเศษเกินเราก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะทำต่อก็ ลอกไปก่อนเนาะ อันนี้นักเรียนแบ่งหน้าดีๆกว่านี้นะ มันจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึง49ส่วน6นะคะ49ส่วน6เราก็ทำการให้มันเป็นเศษเกินอยู่ทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะ6หาร49ได้เท่าไหร่ ได้8เศษ1ส่วน6โอเคได้8เศษ1ส่วน6เนาะ จากนั้นคราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำต่อไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราจะดูว่าเราควรจะทำต่อหรือว่าเราจะพอแค่นี้เนี่ยนักเรียนก็ไปดูในโจทย์นะคะ ว่าหน้าตามันเหมือนกันหรือยัง ตอนนี้ในโจทย์เนี่ยเราได้ A มีทั้งหมด 1 2 3 4 A มี 1 อยู่ 4 ตัวใช่ไหม1 2 3 4 มี 1 ครบ 4 ตัวละ คราวนี้ตรงตำแหน่งนี้คือ A 1ถูกไหมตำแหน่งนี้คือ A 2ถูกปะตำแหน่งนี้คือ A 3ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้คือ A 4นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า A 4มีค่าเท่ากับเลข 6 นั่นเองนะคะ A 4มีค่าเท่ากับเลข 6อ่ะ ได้ A 4มาแล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ทำการหาหอรมอหาค่า d นะคะ ได้ a มาละ เราจะได้ค่า absolute ของ d ลบ a 4ได้เนี่ย ตอนนี้ได้ a 4มาแล้ว 1 ตัว แล้วต่อไปเราก็ไปหาค่า d ค่า d เนี่ย d คือหอรมอของ a และ b a และ b คือเลขอะไร a คือ 251 b คือ 802 ถูกไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ทำการหาค่า d ได้โดยการหาหอรมอของมันนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ งั้นคราวนี้ตรงนี้ให้ทุกคนไปทำต่อเอาเองนะ ไปหาค่า d เอาเองว่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ไปตั้งหาหอรมอนะคะ ตรงนี้ หาค่า d มาเอง พอหาค่า d ได้แล้วเนี่ย เราก็เอาไปแทนค่าได้เลยนะคะ ดังนั้น absolute ของ d ลบ a 4ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็หาแล้วก็ตอบได้เลย โอเคนะ อันนี้ให้ไปทำต่อเอาเองนะคะ โอเคหนึ่งข้อ อ่ะข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะ อ่ะถ้า x y และ z เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวก และ n เท่ากับก้อนนี้ให้ค่า n มา โอ้โห ยาวมาก อัตราของ n นะคะ ยาวมากเลยนะคะ อันนี้เขาถามว่า n มีค่าเท่าไหร่นะคะจะสังเกตว่าไอ้ก้อนเยอะๆยาวๆเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ มีเลขยกกำลังติดลบด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองนะคะ เราถึงจะหาค่า n ได้ อ่ะ มาเริ่มเลย ค่า n นะคะ จากตรงนี้เราจะหาค่า n ทุกคน ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วย นักเรียนดูแต่ละวงเล็บ แต่ละวงเล็บนะ ดูทีละวงเล็บนะคะ เราจะไม่ดูข้ามวงเล็บกันเนาะ เอ้ยวงเล็บแรกนะคะ มีเลขชี้กำลังอยู่ด้านนอกนะคะ เราลองดูซิว่าตามสมบัติเลขยกกำลังแล้วเนี่ย มันจะมีข้อที่สามารถแจกแจงเข้าไปด้านในได้ถูกไหมแจกแจงเลขชี้กำลังเข้าไปได้ แต่ว่าข้อนี้แจกแจงเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าในวงเล็บเนี่ยมันไม่ใช่การคูณหรือการหาร การจะแจกแจงเลขชี้กำลังด้านนอกวงเล็บเข้าไปได้ ข้างในต้องเป็นคูณหรือหารเท่านั้น แต่ในนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นทำไม่ได้แน่ๆ ถูกปะอ่ะแล้วข้ออื่น อันนี้ไม่มีเลขชี้กำลังด้านนอก เพราะฉะนั้นแจกแจงไม่ได้อยู่แล้ว วงเล็บนี้มีเลขชี้กำลังด้านนอก แต่ก็แจกแจงเข้าไปไม่ได้ เพราะมันมีการบวกอยู่นั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ ยังไม่รู้นะคะเรายังไม่รู้ว่าทำอะไรคราวนี้ พอมันแจกแจงไม่ได้เนี่ยเรามาดูสมบัติข้ออื่นๆที่เราใช้ได้ในข้อนี้เลขชี้กำลังมันเป็นลบหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการของเราเนี่ยเราจะทำการทำให้มันมีเลขชี้กำลังเป็นบวกนั่นเองนะคะโอเคนะเราจะทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวก โอเคก้อนแรกนะคะทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกเราก็ทำการเตะมันลงไปทั้งก้อนนี้ยกกำลังด้วยลบ1เพราะฉะนั้นเราจะทำการเตะลงไปทั้งหมดเลยโอเคเนาะ ดังนั้นก้อนแรกเราจะได้เป็น 1บวกด้วย x บวก y แล้วก็บวก z ทั้งก้อนเลย เราเตะก้อนนี้ลงไปถูกปะเตะก้อนนี้ลงไปข้างล่างก็จะกลายเป็น1ส่วน x บวก y บวก z ทั้งหมดจริงๆเนี่ยมันทั้งหมดยกกำลัง1อยู่แต่ว่ามันยกกำลัง1เนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ต่อมาก้อนที่2นะคะก้อนที่2ทำเหมือนกันแต่ว่ามันยกกำลังลบ1ทีละตัวเพราะฉะนั้นเราจะเตะทีละตัวแล้วก็เตะ x กำลังลบ1เตะลงไปข้างล่างจะกลายเป็น1ส่วน x บวกกับ y กำลังลบ1เตะลงไปข้างล่างจะกลายเป็น1ส่วน y บวกกับ z กำลังลบ1เตะลงไปข้างล่างก็จะกลายเป็น1ส่วนด้วย z อันนี้คือวงเล็บที่2วงเล็บที่3นะคะวงเล็บที่3กำลังลบ1เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นกำลังลบ1ด้านนอกเพราะฉะนั้นเราจะเตะมันทั้งก้อนทั้งก้อนจะกลายเป็นตัวส่วนหมดเลยได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วย x y บวก y z บวก x z อันนี้คือก้อนที่3โอเคเนาะเพราะว่ามันกำลังลบ1ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะเตะมันลงไปหมดเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนหมดเลยนั่นเอง ต่อไปวงเล็บที่4ทีละตัวนะวงเล็บที่4เนี่ยก้อนนี้กำลังลบ1ก็เตะลงไปกลายเป็น1ส่วน x y บวกกับ1ส่วน y z บวกกับ1ส่วน x z นะโอเค โอเคนะคะจากนั้นเรามาดูทีละก้อนกันตอนนี้ทุกตัวมีเลขชี้กำลังเป็น บวกหมดแล้วนะคะเป็นบวก1หมดแล้วแล้วคราวนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรต่อได้นะคะตัวแรกก้อนแรกเป็นเศษส่วนนะเป็นเศษส่วนก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเพราะว่ามันส่วนเดียวกันหมดแล้วคราวนี้มาก้อนที่2ก้อนที่2เนี่ยมันเป็นการบวกกันของเศษส่วนใช่ไหมถ้าเวลาเราจะบวกเศษส่วนได้เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันนั่นเองถูกปะเราจะทำส่วนให้มันเท่ากันโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก้อนแรกลอกไปเลยก็เป็น1ส่วนด้วย x บวก y บวก z ก้อนที่1ก้อนที่2คราวนี้นะคะคราวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยส่วนเนี่ยของมันเนี่ย มันบวกไม่ได้เพราะตัวส่วนมันไม่เท่ากันดังนั้นการจะบวกเศษส่วนได้เราต้องทำให้ส่วนของมันเท่ากันนั่นเองนะคะเรามาดูว่าส่วนของเราเราจะทำให้ส่วนทั้งหมดเป็นอะไรนะคะ ส่วนทั้งหมดของเราจะต้องเป็นอะไรตัวแรกมี x ตัวที่2มี y ตัวที่3มี z ดังนั้นส่วนทั้งหมดของเราจะทำให้มันมีส่วนเป็น x y แล้วก็ z นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะเป็นส่วนเป็น x y z อ่ะตัวที่ 1 เรามาดูกัน ตัวแรกตัวนี้ส่วนเป็น x มันมี x อยู่ เราอยากให้ส่วนมันเป็น y x y z เพราะฉะนั้นมันขาด y กับ z ถูกไหมเราจะทำการเอา y กับ z คูณเข้าไป เวลาคูณเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน โอเคนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูขอเขียนใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางคนงงแล้วกันเนาะ อ่ะ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราจะทำให้ส่วนเป็น x y z ถูกไหมคะ ทุกตัวจะต้องมีส่วนเป็น x y z ถูกไหมคะ ตัวแรกมี x อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะคูณ y กับ z เข้าไป โอเคเนาะ เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วน y z ก็จะกลายเป็น y z ส่วนด้วย x y z ตัวแรก คูณ y z เข้าไปนะ y z คูณ 1 ได้ y z y z คูณ x ก็ได้ x y z ตัวแรกนะคะ บวกกับตัวที่ 2 มี y อยู่แล้ว เราจะทำให้มันเป็น x y z มันขาด x กับ z ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะคูณ x กับ z เข้าไป ก็กลายเป็น x z ส่วนด้วย x y z บวกกับตัวที่ 3 มี z อยู่ขาด x กับ y ดังนั้นเราจะเอา x y คูณเข้าไปกลายเป็น x y ส่วนด้วย x y z โอเคเนาะ อ่ะ ตัวแรก อันนี้เราทำส่วนให้มันเท่ากัน ถูกไหมคะ เพื่อที่มันจะได้บวกกันได้ นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ วงเล็บที่ 3 วงเล็บที่ 3 เนี่ย ส่วนมันเป็นส่วนเดียวกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ลอกไปเลย ก็เป็น 1 ส่วนด้วย x y บวก y z บวกด้วย x z อ่ะมาดูวงเล็บที่ 4 บ้าง อ่ะวงเล็บที่ 4 มีเศษส่วนอยู่ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนี้บวกกัน การที่จะเอามันมาบวกกันได้เนี่ย ส่วนมันต้องเท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวแรกมี x y ตัวที่ 2 มี y z ตัวที่ 3 มี x z ถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ทั้ง 3 ตัวเนี้ยมีส่วนเป็น x y แล้วก็ z นั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ ตัวแรกมี x y อยู่ขาด z ดังนั้นเราจะเอา z คูณเข้าไป กลายเป็น z ส่วนด้วย x y z โอเคไหมคะ ตัวนี้เราจะต้องทำให้ส่วนเป็น x y z ขาด z ไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเลยเอา z คูณ z คูณ 1 ก็ได้ z z คูณ x y ก็ได้ x y z นั่นเอง อ่ะ โอเค ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 มี y กับ z แต่ขาด x เพราะฉะนั้นเราจะเอา x คูณกลายเป็น x ส่วนด้วย x y z อ่ะโอเค ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 3 มี x กับ z อยู่ขาด y เพราะฉะนั้นเอา y คูณเข้าไปกลายเป็น y ส่วนด้วย x y z นั่นเอง โอเค คราวนี้ไอ้สองวงเล็บเนี้ยส่วนเท่ากัน เนี่ยส่วนเท่ากันและบวกกันได้ละ นี่ก็ส่วนเท่ากันก็บวกกันได้ละนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบวกเลย วงเล็บแรกเหมือนเดิมก็เป็น 1 ส่วนด้วย x บวก y บวก z เพราะว่าเรายังไม่ทำอะไรกับมันเนาะ ตัวที่ 2 ก็บวกกันได้เลยก็เป็น y z บวก x z บวก x y ส่วนด้วย x y z ตัวที่ 3 ก็เหมือนเดิมก็เป็น 1 ส่วนด้วย x y บวก y z บวก x z วงเล็บที่ 4 ส่วนเท่ากันแล้วก็บวกได้เลยกลายเป็น z บวก x บวก y ส่วนด้วย x y z นั่นเอง โอเคนะคะ ที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือมี2วงเล็บนี้เนาะ เพราะว่าเราทำส่วนให้มันเท่ากันแล้วบวกกันได้เลย คราวนี้เราทำยังไงต่อ คราวนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหม เนี่ย ตัวเนี้ยกับตัวนี้เป็นไง เหมือนกันไหม เท่ากันไหมคะ อันนี้มี x y มี y z มี x z เห็นไหม มีเหมือนกันเลย แสดงว่า 3 ตัวนี้มันบวกกันอยู่ด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีค่าเท่ากันแน่ๆ ดังนั้นเราสามารถตัดทอนได้นั่นเอง งั้นเราตัดทิ้งเลย ตัดเลย มันจะมีค่าเป็น 1 เพราะว่ามันเท่ากัน เห็นไหม2อันนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัดกันได้นะคะ แล้วอะไรอีก มีอะไรอีก มีตัวนี้อีก เห็นไหม x บวก y บวก z แต่อันนี้เป็น z บวก x บวก y ซึ่ง 2 อันนี้แม้ว่ามันจะสลับตำแหน่งกัน แต่ว่าค่ามันก็เท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการตัดเลยนะคะ มีค่าเป็น 1 อีกเหมือนกัน มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ มันไม่สามารถตัดทอนได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการจับตัวที่เหลือคูณกันได้เลยนะคะ คูณกันได้ ก็จะกลายเป็นตัวเศษตัวนี้เหลือ 1 เหลือ 1 เหลือ 1 แล้วก็เหลือ 1 เพราะฉะนั้นตัวเศษของเรามีค่าเป็น 1 นั่นเอง ตัวส่วนล่ะ เหลืออะไร เหลือตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เลข 1 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ออกมาเป็น x กำลัง2 y กำลัง2 แล้วก็ z กำลัง2นั่นเอง จบเรียบร้อยนะคะ ได้แค่นี้เนาะ อันนี้คือผลสำเร็จของมันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือคำตอบของค่า n นั่นเอง